130 ปี BJC กว่า100 ปีแห่งความห่วงใย
BJC Touch Day วันแห่งความห่วงใย วันนี้ผู้บริหารระดับสูงของเรา 3 ท่านนะคะ จะปรุงเมนูเพื่อสุขภาพสุดพิเศษให้พนักงานค่ะ ขอเชิญพบกับคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ BJC ค่ะ ในลุคที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
ได้ครับ จริงๆสูตรเด็ด
คุณวินจะทำอะไรคะเนี่ย
จริงๆนี่เป็นสูตรเก่าแก่ของที่บ้านนะครับ ก็วันนี้จะทำ อาหารที่ช่วยบำรุงเรื่อง กระดูกของพวกเรานะครับจริงๆก็วันนั้นได้ไปถามทางคุณแม่มาว่ามีอะไรที่บำรุงกระดูกได้บ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ส่วนผสมหลักๆง่ายๆนะครับ พวกเราทุกคนเอาไปทาน ทำทานกันเองที่บ้านได้นะครับ อย่างแรกก็คือเริ่มจากผลไม้ที่จริงๆแล้วเนี่ย มีสารที่ดีนะครับต่อกระดูกนะครับ ก็คือตัวแคนตาลูปนะครับ ก็เลือกมาทั้งแคนตาลูปทั้ง สีส้มนะครับ แล้วก็แคนตาลูปสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีองุ่นแดงนะครับ ส่วนผสม4อย่างนะครับ และส่วนที่จะสำคัญที่สุดในการทำให้อาหารชิ้นนี้เนี่ย ดีต่อกระดูกนะครับ ก็คือโยเกิร์ตนะครับยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ
ยี่ห้อเดียวยี่ห้อนี้มีประโยชน์ที่สุดเหรอคะ
นะครับ ทีนี้ยี่ห้อนี้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ
อันนี้ off record นะคะ เดี๋ยวคุณหมอผมไม่เห็นด้วย อันนี้ off record นะคะ
ได้นะครับและนี่ถือว่าส่วนสำคัญที่สุดนะครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มทำเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีหลายท่านต่อคิวนะครับ เริ่มแรกก็ใส่ องุ่น โยเกิร์ต fruit salad ใส่นะครับโยเกิร์ต fruit salad ที่เป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพให้พวกเราทุกคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โยเกิร์ต fruit salad ค่ะ รองผู้จัดการใหญ่ กลุ่มสินค้าและบริการอุปโภคบริโภคของ BJC ค่ะ คุณพี่ไอขาคิดยังไงคะวันนี้
แล้วเพราะเราห่วงใย
เราห่วงใย
เพราะเราห่วงใยเดี๋ยวจะทำอาหารที่ดีมีประโยชน์
ค่ะ
คู่กับสลัดของคุณอัศวิน
ค่ะ เมนูนี้ชื่อว่า
เบอร์รี่สมูทตี้
เบอร์รี่
เบอร์รี่ yogurt smoothie
อ๋อ
ทำด้วยเบอร์รี่หลายๆชนิด
ค่ะ ค่ะ
ทำด้วยพนักงานเบอร์รี่ ในตึกเบอร์รี่
อ๋อ
ให้คนเบอร์รี่กิน
นี่
เขาเรียกว่าด้วยรักและห่วงใย
ด้วยรักและห่วงใยค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ต้นง่ายๆนะครับ ส่วนผสมเรามีลูกเบอร์รี่ทั้งหลายมีสตรอเบอรี่มีราสเบอรี่นะครับ
สารพัดเบอร์รี่
คือจริงๆถ้ามีสตังค์ก็ซื้ออย่างอื่นได้อีกนะครับพวกเบอร์รี่แพงๆ แอคทิเวียนะครับเมื่อกี้ที่คุณวินบอกว่า โยเกิร์ตยี่ห้อไหนก็ไม่อร่อยเท่ายี่ห้อนี้นะครับแคลเซียมสูงที่สุด แล้วก็สำหรับสมูทตี้เราใช้สตรอเบอรี่นะครับรสสตรอเบอรี่ เรามีนมสดนะครับนมสดนี่ของจิตรลดานะครับเราอุดหนุนโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อันนี้อะไรคะ
เรามีน้ำเชื่อมนิดหน่อย
น้ำเชื่อมนิดหน่อยค่ะ
นะครับ
แล้วแต่ความชอบหวานมากหวานน้อยหวานน้อย
ใช่เรามีมะนาว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็
ทำง่ายมากนะครับ
สะระแหน่ด้วย
เราก็ตวงน้ำแข็งนะครับแล้วก็ใส่ในโถปั่นนี่ แต่งหน้าด้วยใบมิ้นท์สักหน่อยนะครับ
นิดหนึ่ง ดูมืออาชีพมากค่ะ จากใจผู้บริหารเบอร์รี่สู่พนักงานเบอร์รี่ค่ะ
อร่อยจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณพีไอค่ะ ขอบคุณมากค่ะเมนูที่2ผ่านไป นี่เมนูเพื่อสุขภาพที่คุณสมพรจะทำให้พนักงานคือเมนูอะไรคะ
วันนี้เป็น ซีเรียลอาหารเช้า
ซีเรียลอาหารเช้าค่ะ
นะครับเนื่องจากอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญนะครับของวันเราควรจะได้ทานอาหารเช้าส่วนใหญ่คน
ค่ะ
ทำงานทั่วๆไปเนี่ยก็จะเช้าๆก็จะรีบรีบตื่นมาก็รีบมาทำงาน
ค่ะ
บางทีก็จะพลาดอาหารเช้า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาหารที่ทำได้รวดเร็ว
ค่ะ
นะครับใช้เวลาน้อยมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่นำมานำเสนอเนี่ยก็คือ
แคมปัส
แคมปัสนะครับอันนี้เป็นสินค้าของบริษัท
ค่ะ
บางทีคนอาจจะไม่ลืมไปว่าเรามีแคมปัสด้วยนะครับอาจจะนึกว่ามีแต่เทสโตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมถัดไปก็คือตัว
นมสดจิตรลดา
นมจิตรลดานะครับ
นม UHT จิตรลดาค่ะ
นะจิตรลดาอันนี้เป็นนมจืดนะครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็พยายามจะไม่ทานน้ำตาลเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็เติมความหวานด้วยผลไม้
ค่ะ
จะเป็นผลไม้สดหรือว่าเป็นผลไม้กระป๋องก็ได้ถ้าไม่ได้มาหาสดลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เดี๋ยวเราจะผสม
ได้เลยค่ะนิ้งถือไมโครโฟนให้ค่ะ
นะครับ
ลุยเลยค่ะคุณสมพร
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับง่ายมากครับ
โอ้ โหง่ายมากเลยขอเสียงปรบมือด้วย
เวลาทำก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะทานอย่างสบายใจได้เลยมารับรองมาทำงานทันเวลาแน่นอน
โอ้
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณสมพรค่ะ